เอ่ออะไรครับเนี่ยโอ้โหดูดิ แก๊งอะไรครับเนี่ยโอ้โหเป็นล้านเลย คุณมาทำอะไรตรงนี้กันอะ ตรงนี้ไม่ drop อะไรวะ มันเยอะอย่างนี้โอ้โหนี่มันไฮด้าใช่ไหมเนี่ยดูชื่อมันดิ สุดติ่งครับผมเป็นไง แก๊งใครเฮ้ยเรายืนเฉยๆอันนั้นแน่วัวไม่เกิดใช่ไหมล่ะเฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วกระทิงเกิดแล้วทำไงต่อเพื่อนอ้าวค้างเลยอ้าว ว่าไงเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโหอะไรเนี่ย
What? What the fuck?
กำลังภายในอุ้ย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  โอ้โห ว้าวโอ้ยดูดิดูดิโอ้โห โป้ทั้งนั้นเลยปะเนี่ยพวกอ่ะโอ้โหดูดิ เอาเอาเข้าไปเวนเอาเอาโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเด็ดเค โอ้โหดูดิโอ้โห โหดเกิน
นี่บ้าหรือเปล่า
มึงก็ไม่แก้นะเกมเกมฮัลโหล โอ้โหดูดิแก๊งอะไรครับเนี่ย <laughs> ก็ไม่ต้องแปลกใจครับผมนี่ตัวนี้ผมอยู่เซิร์ฟแปดสิบเอ็ดนะครับเอเชียแปดสิบเอ็ดนะ โอ้โหแม่งสุดติ่งจริงครับผม วันนี้ผมเปิดไอดีนั้นผุดแร่ครับผมก็เลยมาเล่นไอดีใหม่ครับผมเพราะว่าไอดีนั้นผมจะทำของไง มันใช้แร่เยอะ แล้วผมก็มาเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือนี่ครับผม ดูดูมันดูมันเอาเอาเข้าไปเพื่อน ผมปิดเอฟเฟกต์ไว้นะไอ้ผมเปิดเอฟเฟกต์ต่ำไว้นะ โอ้โหไง สุดจริงสุดจริงพ่อหนุ่มสุดจริง ช่างมันเถอะไปดีกว่าฟังเพลงชิวๆดีกว่าเรา